เนี่ยผิดพลาดเพราะว่า เน็ต ขาดการเชื่อมต่อ ขอพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องการกรอกข้อมูลทางภาษีนะคะ หลังจากทุกคนคงจะได้อีเมลจากทาง Google แล้วว่าเราต้องกรอกข้อมูลทางภาษีเนี่ย ก่อนแบบฟอร์มเดิมจะหมดอายุภายในสิ้นปีนี้นะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนเข้าไปกรอกเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ยากค่ะ ยืนยันที่อยู่กับของภาษีสหรัฐนะคะ แล้วก็มี ส่วนที่เราต้องทำเพิ่มเติมคือ เอ่อกรอกข้อมูลทางภาษีของประเทศสิงคโปร์ค่ะ เราแค่บอกว่าเรา ไม่ได้เป็นคนสิงคโปร์ เราไม่ได้รับรายได้ทางภาษีจากสิงคโปร์ แล้วก็เราเป็นบุคคลธรรมดา สาม ข้อ แล้วก็สิ่งที่จะต้องยืนยันนะคะ สิ่งที่จะต้องยืนยันให้เขาคือเราแค่เราเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ส่วนนิติบุคคลเนี่ย จะต้องไปเอาเอ่อคล้ายๆเหมือนใบอนุญาตใบหักภาษีของกรมสรรพากร ซึ่งถ้าเป็นนิติบุคคลนะทุกคนต้องมีอยู่แล้วใบหักภาษีนะคะ ถ้าเป็นเขาจะมีที่อยู่ยืนยันว่าเป็นที่อยู่ตามนั้น แต่เราบุคคลธรรมดาไม่ต้องไปสรรพากรค่ะ ถ่ายบัตรประชาชนในรูปแบบรูปภาพ เจ พี จี เนาะ JPEG หรือยังไงนะคะ ก็อัปโหลดไปทางแม่หมอทำเรียบร้อยแล้ว ส่งแล้วกำลังตรวจสอบเขาก็บอกว่า accept แล้วรอเขาตรวจสอบนะคะ บัตรประชาชนจะยืนยันที่อยู่ของเรา ส่งให้เขาไปให้ง่ายค่ะนะคะทำง่ายๆ คือถ้าไม่ทำเนี่ยแบบฟอร์มนี้จะหมดอายุภายในสิ้นปีนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ได้กรอกแบบฟอร์มทางภาษีเราไม่สามารถรับรายได้ จาก Google AdSense ได้นะคะ เราต้องทำเพราะเรายังคงหารายได้จากเขาอยู่ ไม่ว่าเล็กไม่ว่าน้อยลงคลิปอะไรไปรายได้จะสะสมไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือ จะขาดคือสะสมมาหลายเดือนมากแบบชนิดที่ ไม่ได้ เอ่อทำคลิปเพิ่มทำบ้างเล็กน้อยแต่อาศัยกินบุญเก่าที่ยังคงมีคนเข้ามาดู นะคะ เข้ามาคอมเมนต์บ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อนเก่าๆเข้ามาทักทายกันก็ยังขาดอีกสี่เหรียญ คงไม่ทันแล้วอะเพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วเนาะอีกสามวัน ขาดอีกสี่เหรียญจะครบร้อย ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปค่ะท่านผู้ชม มันไม่หายไปไหนเพียงแต่อย่า คือเน็ตก็จะปั่นอยู่เรื่อยๆนะคะ เน็ตไม่ค่อยเสถียร อ่ะเราพูดถึงว่า อ่ะ ข้อมูลเก่ากฎเก่าๆก็คือภายในหกเดือนเนี่ยเราต้องลงคลิปนะคะ ถ้าเราไม่ลงคลิปหรือไม่ทำอะไรไม่มี activate ในช่องของเรา หก เดือนเนี่ยเขาก็จะ ตัดสิทธิ์เราคือ หยุดการสร้างรายได้ แล้วเราจะต้องมาเริ่มต้นใหม่ สะสมเวลาใหม่ สะสมอ่ะถ้าเพื่อนเรามีอยู่แล้วเราไม่ต้องไม่เป็นไร เพราะเราเพื่อนเรามีอยู่แล้ว แต่เรื่องการสะสมเวลาเนี่ยหลังจากผ่านไปนาน เราไม่ได้ลงคลิปไม่ได้พูดคุย ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร บางคนถูกลงโทษแบบ หยุดสร้างรายได้ สาม เดือน หก เดือนเนี่ยก็ต้องพยายามสะสมเวลาการเริ่มต้นใหม่ ถ้าเราไม่อยากเสียเวลาไม่อยากมานั่งเริ่มต้นใหม่ เราก็ต้องทำค่ะ ต้องทำต้องอย่าลืมกรอกไม่ยากนะคะ เข้าไปกรอก สามสี่ ข้อเอง แต่ที่สำคัญคือเราต้องเตรียมบัตรประชาชน นะในข้อมูล ในอุปกรณ์ของเราไว้เวลาก่อนจะ submit เราก็แค่อัปโหลดบัตรประชาชนให้รู้ว่า ช่วงนี้มีปัญหาเน็ตหลุดบ่อยๆค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่ ก่อนเอ่อ ก่อนหน้าเนี่ยมี เกี่ยวกับไฟไหม้สายสัญญาณของหมู่บ้านก็เน็ตหลุดพูดคุยก็ไม่รู้ว่า เอ่อ ต่อเนื่องกันแค่ไหน ท่านแปลสวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานฮัลโหลไม่เจอกันนานเนาะพอดีอยากจะคุยเรื่องกรอกภาษีท่านแปลกรอกหรือยังคะภาษีที่เขาจะหมดอายุสิ้นปีนี้กรอกไม่ยากก็เข้าเข้า Google AdSense นะคะเขาก็บอกวิธีการเลยในในเมลบอกเสร็จเข้า Google AdSense เข้าไปที่ช่องทาง Payment ค่ะเข้าไปตั้งค่า ค่าเข้าไปตั้งค่าแล้วก็เราก็คลิกดูแล้วก็ตั้งค่าเอ่อเรื่องกรอกภาษีแล้วกรอกยืนยัน ที่อยู่นะคะยืนยันที่อยู่ส่วนของทางสิงคโปร์แล้วก็กรอกไป สามสี่ ข้อข้อที่ว่า อ๋อไม่ใช่ปลาหมอค่ะ ไม่ใช่ปลาหมอค่ะคางก็ไม่ดำค่ะ ไม่มีปลาค่ะแม่หมอเฉยๆเราลองทำดูเนาะเราไม่ใช่เป็นคนสิงคโปร์ เอ่อไปกดตรงไหน ต้อง ไม่ได้กดตรงไหนเราต้องไปที่ Google AdSense ที่เราสมัครเขาไว้นะคะเข้าไปใน Google Form ซึ่งตัวแม่หมอเองทำกับจอคอมพิวเตอร์ทางมือถือมีคนเคยแนะนำว่าทำได้แต่ไม่สะดวก ก็เลยต้องเข้าคอมพิวเตอร์ค่ะ เปิดเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า Google AdSense นะคะ เพราะว่าถ้ามีรายได้แล้วถ้ามีรายได้จากจากจาก YouTube แล้วเรา Google AdSense มันจะเข้ามาที่ ที่เอ่อ เขาเรียกว่าโปรไฟล์ของเราเขาจะแจ้งเลยว่าเรามีรายได้ตอนนี้เท่าไหร่จะรับเมื่อไหร่เนี่ยค่ะ นะคะไม่ต้องกดไปหา ที่ Google AdSense แล้วเข้าไปแก้ไขกรอกตรงที่ข้อมูลทางภาษีกดที่ตัวปากกาค่ะเขาจะให้กรอกนิดเดียวของสหรัฐก็แค่กรอกที่อยู่ ว่าที่เรามีอยู่ตรงไหม ก็ คือหมาย ก็กรอกแบบฟอร์มอีกครั้งหนึ่งแต่มันมีเพิ่มเติมว่าเป็นของสิงคโปร์เราต้องกรอกว่าเราเป็นคนสิงคโปร์ไหมก็ no มีที่อยู่ได้ ผู้รับรายได้ประเภทไหนเราก็ต้องเป็นบุคคลธรรมดาและกดที่ individual นะคะ แล้วก็อัปโหลด บัตรประชาชนเพื่อยืนยันว่าที่อยู่เนี่ยที่ให้ไว้กับ Google เนี่ยตรงกัน แค่นั้นเองแล้วก็กด submit หลังจากนั้นก็รอเขา รอเขาตรวจสอบ เสร็จแล้วง่ายๆ แต่ถ้าเราไม่ทำฟอร์มนี้จะ หมดอายุสิ้นปีนี้ค่ะ นะคะ เราก็จะไม่รับรายได้อีก เราต้องเริ่มต้นใหม่ เสียเวลาก็เตือนกันว่าลองมาทำดูไม่ยากนะคะ ลองทำดูแล้วก็เราอย่าทิ้งช่อง ถ้าเราแบบช่วงนี้เราเบื่อเบื่อเราไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร ก็หาคลิปหาอะไรถ่ายน้ำถ่าย วิวอะไรมาลงบ้าง อย่าให้เกิน อย่าให้เกิน หกเดือน เขามีกำหนด คือตัวแม่หมอเองไม่ได้เข้ามาเป็นปีแล้ว ไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียด ยังไม่รู้เลยว่าต้องทำแนวตั้ง นะคะทำไลฟ์สดต้องทำแนวตั้ง ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็ตั้งแนวนอนตลอด เพราะเราใช้ใช้ ไลฟ์สดทางคอมพิวเตอร์พอมาใช้มือถือเขาบังคับให้ใช้แนวตั้งเพื่อจะพูดคุย แต่พอแนวตั้งนี้จริงๆเราก็ อ่านยากอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรกฎเขาก็ต้องไปตามกฎ ท่านแปลลองไปทำดูนะคะ วันนี้ทักทายพูดคุยสั้นๆ อาจจะเริ่มมาพูดคุย บ่อยๆขึ้น นะคะ อยากคุยเรื่อง ทองนะคะ ทองที่ไม่ใช่ทอง อยากคุยเรื่องเงินหนึ่งหมื่นได้รับกันหรือยัง อยากคุยหลายๆเรื่องเลยค่ะ บางครั้งนึกขึ้นมาได้ก็มานั่งคุย พูดคุยกับเพื่อนๆ สวัสดีที่เข้ามา ฟังมาชมกันนะคะ แล้วก็ มันมีหลายอย่างที่เราอยากจะพูดคุยแต่ด้วยความ เวลาไม่สะดวกกิจกรรมที่จะต้องทำ ซึ่งอันนั้นมันได้ตังค์แน่นอนนะ YouTube ก็ได้ตังค์แน่นอนแต่นานหน่อย ช้าๆ นานที เพราะว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ปังเหมือนสมัยนั้นแล้ว เราก็หาทางทำคอนเทนต์ของเรา ก็ตอนนี้ก็นำเสนอกิจกรรมออกกำลังกายด้วยเสียงเพลง ในลักษณะที่ผู้สูงวัยออกกำลังกายกันสนุกสนุก ฝากกดติดตามฝากไปชมนะคะ เปิดชมกิจกรรมของแม่หมอและทีมยาย่าด้วยนะคะ ออกกำลังกายด้วยเสียงเพลงแบบ สนุกปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความสุขกับกิจกรรมที่ทำ ร่างกายก็แข็งแรงด้วย ฝากชมคลิปต่างๆด้วยนะคะท่านแปล วันนี้ขอคุยครั้งวันแรกที่เข้ามาทักทายหลังจากห่างหายไปเป็นปีก็ขอแค่สิบนาที ขอบคุณที่ท่านแปลเข้ามาคุยกับเป็นกำลังใจกัน จะเข้ามาใหม่ค่ะ อยากคุยเรื่องอะไรลองเข้ามาคุยตอนนี้เพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นแม่หมอเข้ามานานแล้วคงหาไม่เจอ เราก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะ เพราะว่า การที่เราไม่มาหายไปไม่มาพูดคุยเนี่ย ผู้ติดตามก็คล้ายๆเหมือนจะหายไปอัตโนมัติ คือ YouTube ก็จะจับ ว่าเออคนเนี้ยไม่ได้เข้ามาดูช่องเราเลย นานนานเป็นปี เขาก็ น่าจะนะคะเขาไม่ได้เขาน่าจะตัดออกแต่เป็นผู้ติดตามตัดไปเรื่อยๆ เราก็เริ่มมาหาเพื่อนๆใหม่เอาละค่ะวันนี้ขอคุยแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกรอกภาษีกันนะคะรายได้ของเราเราก็ต้องมาทำให้มันถูกต้องนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ จะออกช่อง